ไหนคะ
ก็จะเป็น
เป็น
อ่ะพี่เอก่อนพี่เอก่อนพี่เอก่อนค่ะ <chuckles>
ขอบคุณมากครับคุณทูครับ <chuckles> ก็เป็น Drama ครับ แต่เป็น Drama ที่มีความเชื่อเฉือนชิงไหวชิงพริบกันนะครับ พูดถึงชีวิตของคน
อาอันนี้ใบอะไร
อันนี้พลังใบที่เอาไว้ทำให้ละครเราราบรื่น
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ ใบสิริมงคล
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ก็นะครับพูดถึงชีวิตของคนที่จะต้องเอาตัวรอดนะครับ ความฝันการดำรงอยู่ แล้วก็การต่อสู้เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิต ก็พูดถึงชีวิตของคนโดยจำลอง set up พูดถึงคนในออฟฟิศนะครับ ชีวิตของคนในออฟฟิศซึ่งคนดูทางบ้านก็น่าจะเข้าใจนะครับ แล้วก็น่าจะอ่า connect กับมันได้ง่าย
ค่ะคุณตู่ทำไมถึงหยิบเรื่องนี้มาทำคะเห็นคุณบอกว่าบทสนุกมาก
ก็ชอบเรื่องนี้ตรงที่ว่าทุกตัวจะได้เล่นเป็นทั้งตัวดีและตัวร้าย เพราะทุกคนไม่ได้เป็นคนที่แบบดีร้อยหรือว่าร้ายร้อย ทุกคนก็จะมีมุมร้ายๆของตัวเองในสถานการณ์บางอย่างที่จำเป็นต้องใช้มัน ก็รู้สึกว่าเออสนุกดีอะการที่รู้สึกว่าเราได้เห็นมุม
ใช่
dark dark ของของทุกตัวละครค่ะ
ใช่
เรื่องที่น่าสนใจก็คือพระนางค่ะนนกุลแล้วก็มิ้นท์เห็นอะไรในสองคนนี้คะคุณตู่
อ่ะเริ่มที่มิ้นท์ก่อนละกันเพราะว่าทำงานด้วยกันหลายเรื่อง มิ้นท์เนี่ยก็คือเราเคยพลิกบทบาทเขามาแล้วรอบหนึ่งเนาะอ่าให้เป็นแบบ Drama ชีวิตหนักหนักหน่วงไปแล้วคนนี้ก็อยากจะแบบพลิกมิ้นท์อีกรอบหนึ่งให้แบบเป็นผู้หญิง fierce ๆบ้างจากที่เคยแบบโก๊ะโก๊ะมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็จะแบบเปรี้ยวขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ
เก่งขึ้นนะครับแล้วก็จริงขึ้น
เก่งขึ้น อืม
ครับ
นนกุลล่ะคะ
อ๋อเลือกเพราะฝีมือการแสดงนะครับ
ถูกค่ะคือจริงๆไม่เคยร่วมงานกับน้องเลยแต่ได้ยินมาว่าน้องเป็นคนที่ตั้งใจในการทำงานสูงมาก
ใช่ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากอยากด้วยด้วยฝีมือของเขาก็ก็เห็นในหลายๆเรื่องอยู่แล้วค่ะก็เลยอยากร่วมงานกับน้องค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่นนท์นะครับ
ขอบคุณมากครับ เออครับ
อ่ะ
ตายแล้ว
งั้นเรื่องนี้นนกุลรับบทเป็นใครคะแล้วก็การได้มาร่วมงานครั้งแรกกับช่องสามรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ได้
บทชื่อเมธค่ะในเรื่องค่ะ <chuckles>
บทชื่อเมธครับบทชื่อเมธ
โป๊แตกโป๊แตกตั้งแต่วันแรกตั้งแต่บวงสรวง
ชื่อเมธนะครับ
ครับผม
หนุ่มผู้เต็มไปด้วย passion ของการทำงาน มั่นใจในตัวเองสูงมากอีโก้สูงนะครับ
ครับผม
แต่เอ่อความอีโก้ของเขาก็นำพามาซึ่งอ่าเขาเรียกว่าจุดพลิกผันที่สุดในชีวิต แล้วก็นำพาทำให้ตัวตัวละครเมธเนี่ยต้องมาเจอกับอ่าอลิสในเรื่องแล้วก็เหล่าบรรดาอ่ามนุษย์ชาวออฟฟิศทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็นำพามาสู่นะครับการเผชิญหน้ากันในเกมที่จะเกิดขึ้นในในเรื่องครับ
ค่ะนนกุลรู้สึกยังไงบ้างคะการมาร่วมงานกับสถานที่ใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆ
ก็อ่ะผมผมอยากถามก่อนคือทั้งเรื่องเรามีเราเรามีแค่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 
มีเยอะกว่านี้
เรามีอีกเรามีอีกเรามีอีก มาไม่ครบมาไม่ครบวันนี้
ครับก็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 รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับอ่าช่อง สาม แล้วก็อ่าผลอ่าอะไรงานงานของพี่ตู่ด้วย แล้วก็เหมือนกับเรื่องแรกกับพี่มิ้นด้วย แล้วก็แทบจะเรื่องแรกกับ
ทุกคน
เลยครับผมยกเว้นพี่แท่งครับผมก็รู้สึกว่าเออได้ได้ลองทำอะไรกับพี่ใหม่ๆ
ค่ะมิ้นท์ค่ะ
จ๋า
แล้วมาเป็นใครยังไงคะเรื่องนี้
อลิสค่ะ
รับบทเป็นอลิสค่ะ
มีคนบอกบทค่ะ
พี่โกง
อลิสค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าเซลล์สาวที่อย่างที่พี่ตู่บอกว่ามีหลายด้านอะเนาะมนุษย์คนเราก็จะมีความกากกั่นในการการขาย แล้วก็อยากที่จะเอาชนะให้ได้เรื่องยอดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ต้องไปทำการบ้านอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะเรื่องนี้
ก็
เป็นสาวสักที
ใช่ ก็คืออาจจะมีความแบบว่าเขาเรียกอะไรเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากขึ้นนิดนึงค่ะ
แสบครับแสบเอาตัวรอดเก่งฉลาด
เออ เออ
นะครับ
แล้วแก๊งด้านหลังล่ะคะ
โอ้โหนี่คือ
เลย
อ่ะเดี๋ยวเราหลบให้
ไม่ธรรมดา
เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งหลายแหล่นะครับ
เออ
ในเรื่องเลย
เลยค่ะ
มาจากคันนี้แล้วกันเสือสิงห์ก็ดี
นี่
ได้
เสือสิงห์กระทิงแรด
นับย้อนกลับมา
ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
เป็นแก๊งในออฟฟิศหมดเลยค่ะ
เป็นบอส เป็นรุ่นพี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงจริง ๆ เป็นการมันเป็นชีวิตจริงที่อยู่ในออฟฟิศอะครับ ทุกๆคนก็จะมีมุมของตัวเองนะครับ อย่างที่คุณตู่บอกอะไม่มีใครดีที่สุดหรือว่าแย่ที่สุด แต่ว่าด้วยภารกิจหรือความรับผิดชอบอะทุกคนก็จะมีวิธีที่จะต้องดิ้นรนของตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
งั้นพี่เอค่ะ ตอนนี้การดำเนินงานคุณตู่การดำเนินงานไปถึงไหนยังไงแล้วบ้างคะ
ก็ตอนนี้
ยัง
fitting ยังเนาะ
ยังไม่ได้ fitting เลยค่ะ ตอนนี้กำลังพูดตามตรงนะคะ แก้บทค่ะ
ใช่ใช่เพื่อให้บทมันเข้มข้นที่สุดครับ
อืม
เพราะว่าบทมันพูดถึงอ่า
ชีวิตคนจริงๆ
ชีวิต นะครับ แล้วก็เหมือนแบบให้เห็นมนุษย์ในแต่ละแบบ เพราะฉะนั้นปุ๊บเราก็เลยต้องมามามา rethink กับบทคำให้มันจริงขึ้นให้มัน real ขึ้นมากขึ้นไปอีกครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.